วันนี้ก็อยู่กับรายการ Yes or No นะครับผมแฟนแบบนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผมถ้าไปต่อชูป้ายเขียว ไม่ไปต่อชูป้ายแดงนะครับผมอ่าโอเคอ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ชั้นไหนครับ
ปีสองครับ
คำถามแรกเขาห้ามเรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นเลยแม้กระทั่งคำว่าสวัสดีก็ไม่ให้พูด
No ครับ
อ่าทำไมถึง no
เพราะว่าผมมีเพื่อนผู้หญิงเยอะ
เขาเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยตามหึงหวงเลยเราจะไปกดไลค์รูปผู้หญิงนมบึ้มๆที่ไหนก็ไม่มีใครว่าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ว่าอย่างเงี้ยเออ
อันนี้อันนี้
yes yes เลย
อันนี้ไว้ก่อน
yes ก็คือถ่าย TikTok อ่าไม่ว่าจะเป็นแบบมันบดครัวซองโกโก้ปลาทูคือได้หมดไม่ว่าใช่ไหม
เขาไม่ว่า
เขาครองสถานะไม่ขึ้นว่าคบ
ไม่คือมีแฟน
อ่าไม่ขึ้นมามีแฟนใช่
อันนี้ no
No ทำไมถึง no
อ่าสักนิดก็ได้ให้รู้ว่าเรากำลังอ่าอยู่ในสถานสถานะอะไร
คบกัน เขาเป็นคนสวยแต่ไม่เคยเปิดตัวใช้เงินเก่งเทนัดบ่อยพูดโกหกชอบให้เราจ่ายอย่างเดียว ไม่เคยคิดหารค่าข้าว แล้วก็ตอบแชทช้าเอามาพูดวันนี้ไม่น่าหมดอ่ะผู้หญิงแบบเนี้ยบอกเลย
ผม no ตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> สวยอย่างเดียวไม่พอถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าเอา
เราจะอยู่กันได้ด้วยความเข้าใจ
ความเข้าใจอ่าโอเค
เข้าใจบางทีถ้าเขาแบบรักเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะรู้ว่าเราโอเคหรือเปล่าหรือไม่โอเคอะไร
อืมอืม เดี๋ยวให้น้องแบงค์ฝากวาร์ปไปนะครับผม
D V X K underscore R ครับ
โอเคครับผมไป